มาถึงคู่สุดท้ายครับเอาใจช่วยสุดๆเลยหวังว่าคู่นี้จะกู้หน้าพวกเราได้
ครับ
แต่ในฐานะที่คุณเป็นหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่ขนาดนี้จะให้คำใบ้มันก็ง่ายไปเล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าสมกับรายการของคุณคืออะไรนะ
3 5 3 Basket Boy
อ๋อสุดยอดมาก 3 5 3 Basket Boy เป็นเขาเรียกว่าบาสแบบ3คน
ถูก
ต้องฮะเป็นแบบว่าแข่ง 3-3 แบบครึ่งสนามพูดง่ายๆบาสครึ่งสนาม
ฝีมือการเล่นบาสของคุณ2คนเป็นยังไงฮะแม่นไหมฮะ
โอ้แม่นนะ ไม่ธรรมดา
ถ้าแม่นต้องพิสูจน์กันด้วยเกมนี้ครับเกมชูตบาสครับเราจะมีลูกบาสทั้งหมด5ลูกด้วยกัน1ลูกที่ลงห่วงแปลว่าได้1คำใบ้
นั่นหมายถึงว่าถ้าลง5ก็ได้5คำใบ้
ถูกต้องครับ
ได้เปรียบกับชาวบ้านนะ
คุณจะมั่นใจอะไรขนาดนั้นมันไม่ง่ายหรอกมั้ง
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ผัดกันไปผัดกันไปช่วยกัน
โอเคตามนั้นเลยครับเอาเชิญเลยครับไปตรงนู้นเลยมาเลยฮะจะเล่นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวสลับออกก็คือชุดลงก็ชุดต่อไปเรื่อยๆเลย
ใช่ถ้าชุดลงแสดงว่าดวงมาแล้วไง
โอเค
ก็จัดยาวไปเลยถ้าพลาดปุ๊บเดี๋ยวผมเสียบ
โอเคเพราะฉะนั้นบรรยากาศจะจำลองเป็นเหมือนในรายการของคุณครับไฟมาครับ
เฮ้ยมันก็จะตื่นเต้นขึ้นนะ
เอาละเพราะฉะนั้นลูกแรกครับพี่หลุย
ครับผม
เวลาไม่จำกัดนะครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ไปครับ
เอาเรื่องพี่หลุย
ไปครับ
เอาเรื่องพี่หลุย
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ
ทีละอย่างแล้ว
ลูกแรกไม่ได้ฮะ
พี่หลุย
พี่หยวน
ตอนซ้อมมันโคตรเลิศ
ไม่ต้องรีบพี่หยวนไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะครับ1ลูกคือ1คำใบ้ถ้าพร้อมเชิญครับ ได้หนึ่งลูกฮะไปต่อเลยฮะลูกที่3
พี่หลุยพี่หลุยต่อพี่หลุยต่อ
พี่หลุยไม่ต้องรีบฮะ ใจพี่หลุยไม่ต้องรีบฮะ ใจเย็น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 พี่หลุยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมอยากให้พี่เกิด
พี่หยวนฮะได้ไปเพียงแค่1คำใบ้นะตอนนี้คือลูกที่4พร้อมไหมฮะ
ดนตรีทำให้ผมตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ
เฮ้ย
เฮ้ เฮ้
และลูกสุดท้ายครับพี่หลุยไม่ต้องรีบนะใจเย็นนี่คือลูกสุดท้าย
พี่หลุยเน้นๆ
ขอให้ได้ขอให้ได้นะไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบพร้อมแล้ว
ขนาดนั้น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบ้านเชิดสิงโตหรือว่าอะไร ใจเย็นเขาต้องการสมาธิ
พี่รวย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  รวยพี่รวย พี่รวย
โอ้เพราะฉะนั้นพี่หลุยกับพี่หยวนได้ไป1คำใบ้ครับ
โอเคโอเคเราไม่อยากเอาเปรียบทีมอื่น
คำใบ้เดียวนะครับคือ รูปโอ้2540
เขาหูก็หมดแต่คุณนั่งนิ่งเพราะคุณรู้แล้ว
ใช่
เฮ้ย
ผมบอกชื่อเขาได้เลย ยังคาใจกับชื่อพ่อพี่เอ็มอยู่เลยตอนนี้
คุณคิดว่ายังไงครับจากประสบการณ์ครับ
คือ2540เนี่ยผมจำได้อยู่ จำได้ตอนนั้นเพิ่งเขียนกอไก่กอไก่เป็น
เขาให้พูดหลังกำแพง
อ๋อ
ต้อง เตะเคลียร์หน่อย
จริงๆ40มันปีที่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากๆครับผมมันยังแต่ถือว่า
ถูกต้อง
ถือว่ายากยังเป็นคำใบ้ที่กว้างไปอยู่
แต่เห็นด้วยนะปี 40 ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของเราเลยนะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ถ้าต้มยำกุ้งก็จะต้องเป็นคนที่เล่นหนังเกี่ยวกับวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นก็คือเพื่อนที่ระทึกบีน้ำทิพย์ค่ะ
ไปบีน้ำทิพย์เลยเหรอเฮ้ยแต่ว่าบีนี่ก็ซีกันนะ
ปีที่เจอกันหรือเปล่าคะปีที่เจอกับหลังกำแพงหรือเปล่า
ตอนปี 40 คุณเจอใครบ้างครับคุณหลุย
โอ้โห40
แสดงว่า 2540 นี่ผมว่าน่าจะเป็นปีที่เขาเข้าวงการหรืออะไรไหม
หรือเปล่า
ใช่มากกว่าของเขา
อ่ะโอเคไม่รู้แหละตัวเลขนี้มันยากครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์จากเสียงแล้วจะร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงทางเดินแห่งรัก
โอ้โหทางเดินแห่งรักด้วยนะครับของพี่แอมเสาวลักษณ์นะครับ
ใช่
รู้หรือเปล่าเคยฟังไหม
เคยฟังว่าเคยฟังว่า
ทางเดินแห่งรักของพี่แอมเสาวลักษณ์กับพี่ศักดา
พี่ศักดา
ลองร้องก่อนค่ะ
ยังคงเดินทาง
และยังคงเดินไป หาใคร
สักคนไม่ต้องเดี๋ยวไปฟังเลยครับเดี๋ยวไปฟังเลย ในเวอร์ชันของพี่หยวนและพี่หลุยนะครับและนักร้องหลังกำแพงหมายเลข3ครับเชิญ
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา
โอ้เก่งจัง
และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ
หลังกำแพงคนสุดท้ายของคืนนี้พร้อมแล้วกลับมาเอาใจช่วยกันต่อช่วงหน้าครับ